Venˇ paˍ paˇ kaꞈ la mehˍ le ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve te leh laˬ leh suhˆ cehˬ ti tuˬ ve le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ca gu heh la ve, chi mehˍ taˇ la le venˇ paˍ paˇ gaˬ la ve teˇ hkeh le. Kanˉ hk'a ca gu heh la ve, nyiˇ chi nyi a k'o, suhˆ cehˬ ti tuˬ ve le. บ้านห้วยปู ตำบลวาวี lo suhˆ cehˬ ti tuˬ ve le. Laˇ huˍ yaˇ awˬ paˇ hkui chehˇ k'o laˬ leh awˬ hk'e suhˆ cehˬ ca ti laˇ mehˍ le ngaˬ hui. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve suhˆ chi k'awꞈ cawˬ maˇ la tuˬ ve naˉ le le. Suhˆ chi cawˬ maˇ la ve htaˇ mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ la ve yoˬ le. Ngaˬ hui shaˉ g'awˬ tuˬ ve mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ la ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ laˬ mehˍ le. Nyiˇ chi nyi mehˍ le, nyiˇ chi nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ cawˇ ve yoˬ le. บ้านห้วยปู le. Oˇ hoiˍ maˍ shaˉ hk'aˆ cuˇ paˆ cawˬ ve yoˬ le. Laˬ leh awˬ hk'e suhˆ cehˬ ti la sheˍ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ na sha jaˇ lawˬ, na k'ai sheˍ mehˍ liꞈ hkawˇ kaꞈ. Seꞈ lo so ve liꞈ hkawˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'awꞈ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ hkawˇ ceˇ mehˍ le. กูรักมึง tehꞈ k'oˆ ve ceˇ, ngaˬ nawˬ haꞈ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Chi hpaˇ saˍ laꞈ chi hpaˇ ngaˬ nyi a ve le. Saˍ laꞈ สมบูรณ์ ve yoˬ. สิ่งแวดล้อม le. Hpawˇ ve a, awˬ hoˉ te mehˍ yoˬ. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ ve le. Ngaˬ yawˇ jehˬ ga ga piˇ la yaꞈ nyi.
เราจะแก่ไปด้วยกัน จากวันนี้ตลอดไป จับมือกันไว้แล้วไปด้วยกัน
Venˇ paˍ paˇ gaˬ la-oˬ le teˇ hpaˍ lehˬ. Oˇ, mehˆ suhˍ k'aˆ kuiˬ daꞈ jaˇ la mehˍ le, mehˆ suhˍ k'aˆ kuiˬ kaꞈ nyi nyi sheˍ le. บรรยากาศดีนะครับวันนี้ ฝนไม่ตก แดดไม่ร้อน นี่ก็อยู่แถวเวียงป่าเป้านะครับ เลยเวียงป่าเป้าก่อนจะถึงแม่สรวยนะครับ เชิญปลูกป่าด้วยกันนะครับ วันที่ ยี่สิบ บ้านห้วยปูนะครับ ปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพิ่มอากาศหายใจสำหรับชีวิตของเรา ตอนนี้ก็มาเตรียมพื้นที่นะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านสารสลีแล้วเนาะ วันนี้สนุกสนานนะครับ ฟังเพลงไปด้วย กับดีเจสมบูรณ์
ความดี
อันนี้เป็นทนายนะฮะ ทนาย
นี้
ทนายคู่กับทะเนะนะฮะ
สา
ภรรยาเป็นทนายนะ สามีเป็นทะเนะ ภรรยาเขาบอกเองนะ ว้าว บรรยากาศดีนะวันนี้
ดีมาก
วันนี้เรา
โอ้โห
กำลังขึ้นมาแม่สรวยนะครับ เพื่อไปเตรียมงานนะครับ ปลูกป่า ที่บ้านห้วยปูนะครับ ตำบลวาวี
สวยมากเนี่ยพี่
ตำบลวาวี อำเภอแม่สรวยนะครับ วันนี้บรรยากาศดีจริงๆนะครับ วันนี้ท้องฟ้าครึ้มๆนิดนึง แดดไม่ร้อนนะฮะ ก็ดีใจนะ ปีนี้มีโอกาสได้มาร่วมปลูกป่านะฮะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาตินะฮะ ในสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง พระเจ้าบอกว่า พระเจ้าสร้างสรรพสัตว์สรรพสิ่งไว้ และให้พวกเราซึ่งเป็นมนุษย์นะครับ ที่เป็นพระฉายาของพระเจ้านะครับ ดูแลในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างไว้นะครับ วันนี้เราก็มาเตรียมตัวนะครับ เพื่อที่จะไปปลูกป่า ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ วันที่ ยี่สิบ รอบนี้จะมีท่านนายอำเภอนะครับ แล้วก็ท่านรองนายก อบจ. นะครับ จะมาร่วมเป็นประธานในพิธีนะครับ ร่วมกับทางเครือข่ายนะครับ แล้วก็สภาคริสตจักรแห่งประเทศไทยนะ โดยหน่วยงานพัฒนาและบริการสังคมสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญมาร่วมปลูกป่า เอ้ย ปลูกป่า ปลูกป่านะครับ เรียนเชิญนะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ นะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงถึงเที่ยง น่าจะเสร็จนะครับ
อาจจะไม่ถึงเที่ยง
ครับ ขอเรียนเชิญนะครับ สวัสดีครับ